เด็กๆนี่คือรางรถโทมัส เล่นสนุกมากเลยนะ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย จะช่วยพัฒนาเด็กๆว่าจะเดินทางต่อไปยังไงแรงไปหน่อยโทษที ไม่เป็นไรเด็กๆเอาใหม่ โอเคเราก็ต้องค่อยๆไปอะนะไม่งั้นมันก็จะไม่ได้อะ
ด่านสุดท้ายมันต้องยากหน่อย